ก่อนจะถึงพิธีวันเปิดงานเป็นผู้แทนพระองค์ ทำอะไรบ้าง เจ้าคุณพระสินีนาถ พิลาสกัลยาณี พระสนมเอกในรัชกาลที่สิบ ไปถึงประเทศอินเดียเรียบร้อยแล้ว เพื่อที่จะเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่แดนพุทธภูมิ ณ โรงแรมเวลคัมโฮเทล บาย ไอ ซี ที โฮเทลส์ บอดกายา อินเดีย และวัดไทยพุทธคยา รัฐพิหาร สาธารณรัฐอินเดีย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปในพิธียกฉัตรพระพุทธสรัมภูยาน พระพุทธปฏิมา ประธานอุโบสถ ณ วัดไทยกุสินารา เฉลิมราช ตำบลกุสินาคา รัฐอุตตรประเทศ สาธารณรัฐอินเดีย วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะเดินทางกราบสักการะสี่สังเวชนียสถาน พุทธคยา พาราณสี กุสินารา ลุมพินี ณ สาธารณรัฐอินเดีย และสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ท่านเดินทางจากมิวนิก ประเทศเยอรมนี เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยคุณหญิงแม่ปราณีอุ่นพรหม พอท่านไปถึงประเทศอินเดีย อันดับแรกท่านเข้ากราบสักการะพระประธานภายในพระอุโบสถ และกราบสักการะพระพรหมวชิโพธิวงศ์ เจ้าอาวาสวัดไทยพุทธคยา หัวหน้าพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียและเนปาล พร้อมด้วยคณะพระธรรมทูตสายประเทศอินเดียและเนปาล จากนั้นเดินทางกราบสักการะพระพุทธเมตตาต้นพระศรีมหาโพธิ์ พระมหาเจดีย์พุทธคยา ณ ปริมณฑล ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ สถานที่ตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้รับการต้อนรับจากคนประเทศอินเดียด้วยผ้าพันคอสีเหลือง ซึ่งน่าจะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวอินเดียที่มอบให้กับแขกที่มาเยือน เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีรู้สึกสีหน้าดีใจแสดงความขอบคุณกับชาวอินเดีย จากนั้นวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีกราบสักการะพระมูลคันธกุฎีบนเขาชิคกูฏ สถานที่ประทับสำคัญของพระพุทธเจ้า ณ ยอดเขาคิชฌกูฏ เมืองราชคฤห์ รัฐพิหาร ประเทศอินเดีย ก็เหลืออีกสองวันแล้วจะถึงวันงานเป็นผู้แทนพระองค์ คือวันที่ ยี่สิบสี่ วันแรก ที่เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีเป็นผู้แทนพระองค์ ในพิธีเปิดโครงการเรือหลวงแห่งธรรมสู่แดนพุทธภูมิ ประเทศอินเดีย